สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีต่อกุญแจสตาร์ท ของเครื่องเพลาคว่ำพรีเดเตอร์ เจ็ดจุดห้า แรงครับตัวนี้ก็จะมี สาย ชุดสายบวกกับลบนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ ต่อเข้าตรงนี้ แล้วก็มีสวิตช์ เป็นสวิตช์สตาร์ทลูกค้าจะต่อขึ้นไป หานู่นก็ได้ เป็นสวิตช์กดธรรมดานะครับสวิตช์กดแล้วติด สวิตช์กดธรรมดา หรือว่าเป็นกุญแจสตาร์ทก็ได้นะครับแต่ว่าสวิตช์จะสะดวกกว่า ครับ ส่วนตัวนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น ชุดเบรก กับ สวิตช์ดับ กับสวิตช์สตาร์ทอยู่ด้วยกันถ้าเราไม่กำตัวคลัตช์เนี่ย ไอตัวเบรกเนี่ย มันจะสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทไม่ติด ถ้าเรา ดึงตัวนี้ออกมา มันจะสตาร์ทได้ สตาร์ทใช้งานได้ปกติ ส่วนตัวนี้ก็เป็นคันเร่งครับ คันเร่งจะเป็นสองสองจังหวะ เราเร่งสุดมันจะอยู่ตำแหน่งนี้พอเราพอตอนสตาร์ทครั้งแรกเราต้องดันมาหา ให้มันเตะโช้คตัวนี้ พอติดแล้วก็เราก็ เร่ง ตามจังหวะตามใจชอบครับ